สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มครูร่วมสอนนะคะ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่หน้า Google เราสามารถพิมพ์คำว่า Classroom ที่หน้า Google ได้เลยนะคะ หรือเราจะไปที่จุด เก้า จุด จากนั้นเลือก Classroom เลือกห้องที่ต้องการเพิ่มครูร่วมสอนค่ะ ไปที่ผู้คน ไปที่รูปคนที่มีเครื่องหมายบวกนะคะ พิมพ์ชื่อหรืออีเมลครูที่ต้องการเพิ่ม เข้ามาร่วมสอนได้เลยค่ะ เราสามารถเพิ่มครูร่วมสอนได้มากถึง ยี่สิบ คนเลยนะคะ เสร็จสิ้นการเพิ่มครูร่วมสอนแล้วนะคะ ขอขอบคุณค่ะ